สวัสดีครับ หน้านี้เป็นหน้าแรกที่ทำการตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้านี้จะมีหน้าหลัก สินค้า ตะกร้า เข้าสู่ระบบ และสมัครสมาชิกครับ หรือสามารถกด Shop Now เพื่อไปหน้าสินค้าได้เลยครับ เริ่มแรกต้องสมัครสมาชิกก่อนครับ แล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบครับ นี้สมัครเป็นผู้ขายได้เช่นกันครับ เพื่อเพิ่มสินค้าครับ ตอนนี้สินค้ายังไม่มีอะไรนะครับ และก็สามารถซื้อสามารถดูการซื้อของฉันได้ด้วยครับ นี่ก็สมัครเป็นผู้ขายได้เลยครับ ก็ถ้าสมัครเป็นผู้ขายเสร็จแล้วก็สามารถเพิ่มสินค้าได้เลยครับ ชื่อสินค้า ราคาสักหกสิบบาท ก็คำอธิบาย แล้วก็สามารถเลือกไฟล์ภาพได้เช่นกันครับ แล้วก็กดเพิ่มสินค้าเลยครับ สินค้าก็จะเด้งไปหน้าสินค้าครับ ออกจากระบบนะครับ เพื่อจะใช้อีกบัญชีหนึ่งเป็นการซื้อสินค้าครับ สินค้าก็จะมีเพิ่มอยู่ในนี้นะครับ อันนี้ใช้อีกบัญชีหนึ่งแล้วนะครับ สามารถกดดูรายละเอียดได้ครับ เพื่อดู Detail Product ครับ ก็กดเพิ่มในตะกร้าครับ แล้วก็จะขึ้นยอดรวมมานี่ครับ หรือเราจะซื้อสองชิ้นก็ได้ครับ อัปเดต มันก็จะขึ้นยอดรวมเช่นกันครับ หรือลบรายการก็ได้ครับ แล้วก็กดสั่งซื้อเลย แล้วก็กดยืนยันการสั่งซื้อ ก็จะไปเด้งเด้งไปหน้ารายการคำสั่งซื้อของคุณครับ อยู่ในหน้านี้ครับ การซื้อของฉัน โอเคครับ ขอบคุณมากครับ